Yeah. Came at seventeen. Damn.
สวัสดีครับ กับวันหยุดสุดสัปดาห์ ผมก็มักจะหาโอกาสออกทริปเดินทางเสมอ ดังนั้น หากคุณเบื่อหน่ายจากการทำงานมายากลำบาก เพียงแค่คุณเอ่ยปากชักชวนคู่รักไบเกอร์ของคุณไปออกทริปเดินทางร่วมกัน ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะได้พักผ่อนปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ จากภาระหน้าที่ รับรองว่าเขาจะพาคุณไปได้ทุกที่ที่คุณต้องการ แล้วปฏิเสธไม่ได้ว่า ภาพลักษณ์ของไบเกอร์นั้นจะดูเป็นแบดบอย หรือดูร้ายหน่อยๆ ซึ่งเป็นบุคลิกที่ให้ความรู้สึก ตื่นเต้นเร้าใจไม่จำเจ ซึ่งภาพลักษณ์ของไบเกอร์ที่ดูท้าทายรวดเร็วเด็ดขาด ไม่อยู่ในกรอบ เป็นอิสระ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความเร้าใจของไบเกอร์ให้ดูแตกต่างจากคนทั่วไปนั่นเอง ทุกครั้งที่เหล่าไบเกอร์ขึ้นควบมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะมีความเสี่ยงเสมอ ไม่ว่าเขาจะมีอุปกรณ์ความปลอดภัยมากแค่ไหนก็ตาม แต่อย่างไรเสียมันก็ไม่สามารถหยุดการขับขี่รถที่พวกเขาหลงใหลได้ ไม่ว่ามันจะเสี่ยงอันตรายขนาดไหน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอันแรงกล้าในตัวไบเกอร์ที่จะทำในสิ่งที่เขารัก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ไบเกอร์ดูเซ็กซี่เอามากๆ เวลาขับรถ ไบเกอร์คนไหนไม่มีไหวพริบ ไม่มีสติแล้วก็ คงจะมีกระดูกหักกันไปชิ้นสองชิ้นบ้างแล้ว แต่ถ้าไม่แสดงว่า เขาเป็นคนที่มีสัญชาตญาณไหวพริบที่ดี สามารถควบคุมรถได้ และตัดสินใจอย่างปลอดภัย ดังนั้น พวกเขาก็สามารถนำมาปรับใช้ชีวิตประจำวันได้อีกด้วย ทำให้มั่นใจได้เลยว่า ไบเกอร์จะไม่ทำอะไรห่ามๆโง่ๆแน่นอน แล้วอีกอย่างไบเกอร์ต้องเผชิญกับสถานการณ์ไม่คาดฝัน หลายๆอย่าง ไหนจะฝนตก รถติด ยางรั่ว แบตหมด และพวกเขาก็มีทักษะที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเหล่านี้ได้ดี ดังนั้นถ้าคุณจะเกิดมีธุระด่วนต้องผิดนัดเดทพรุ่งนี้ ไบเกอร์ก็จะไม่มีงอแง หรือถ้าเกิดปัญหาเฉพาะบางอย่างขึ้น เขาจะสามารถช่วยคุณแก้ปัญหาได้ดี
ครับก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะต่อกันที่ดอนสักนะครับ ก็คือจะไปหาดนางกำตรงนี้เขาเรียกว่าด้านในฮะจะเป็นถ้ำนะครับ จะเป็นถ้ำพี่เอกชื่อถ้ำอะไรแล้วนะพี่
ครับเขาวังทองครับ
ถ้ำเขาวังทองนะครับ ตรงนี้อยู่ระหว่างเส้นอำเภอขนอมกับดอนสักนะครับ ถ้าเกิดว่างๆก็เดี๋ยวมาเที่ยวกันได้นะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ดอนสักนะครับ
ก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะไป เราก็ได้แวะเที่ยวถ่ายรูป เห็นรอยยิ้ม เห็นรูปสวยๆ ก็มีความสุขแล้ว
ต้องย้ายมาไปรถมารถมารถยนต์มารถยนต์มารถยนต์มายับยับไปหน้าไปเลยมาไม่ต้อยลงไปเลยเดี๋ยวไปรุ่นขึ้นมาลงไปข้างหลัง
เลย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  Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before.
เอาละครับ เมื่อกี้เดินทางมาจากจุดชมวิวนะครับที่หาดนางกำตอนนี้เราเดินทางมาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ วันนี้กับ Buddy NST นะครับ วันนี้พาท่านมาเที่ยวกันที่อำเภอดอนสักนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นชายทะเลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชิลเลบีชนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศอ่ะ ผมให้ร้อยคะแนนเต็ม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอาหารรสชาติจะโอเคหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ เดี๋ยวเดินตามผมมานะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของอ่าวหาดนางกำนะครับอำเภอดอนสัก บรรยากาศโดยรอบโอเคเลยนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ ที่จะเดินทางไปเกาะสมุย ด้านนี้ก็จะเป็นบูธของ ของทางร้านนะครับชิวเลบีชนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ด้านซ้ายมือผมก็จะเป็น ชายหาดนะครับ ซึ่งสามารถเล่นน้ำได้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงโดยประมาณนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ ของทาง อ่าวของหาดนางกำตรงนี้นะครับ เราหนีความวุ่นวายจากในเมืองมานะครับ มาพักผ่อนกัน ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่มีเวลาว่าง เดี๋ยวทริปหน้านะฮะ Buddy NSC จะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เราก็เดี๋ยวจะลง ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวดื่มด่ำบรรยากาศนะครับ แล้วก็รสชาติอาหารของทางร้านชิลเลบีนะครับ ก็วันนี้ผมให้ร้อยคะแนนเต็มนะครับ